เราใช้สูตรหนึ่งแล้วเนี่ยแมลงบางทีเนี่ยมันดื้อครับผมมันก็จะกลับมาอีกนะครับเราก็ใช้สูตรเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ
I'm at the supermarket. I'm at that soupy market.
สวัสดีครับผมในวันนี้ครับมาเจอครับกับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปที่เพื่อนๆเนี่ยสอบถามกันมาเยอะมากครับสำหรับสูตรในวันนี้ครับผมจะแนะนำเป็นรูปแบบของสูตรไล่แมลงครับสูตรนี้นะครับสามารถทั้งเร่งใบเร่งดอกครับผมและเป็นสูตรเผ็ดร้อนในว่าสูตรนี้เนี่ยเอาอยู่ทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นหอยทากเป็นเพลี้ยเป็นไรเรียกว่าเอาอยู่แน่นอนครับผมและในวันนี้ครับก่อนที่จะเข้าไปส่วนข้อมูลเนี่ยนะครับตัวของพระเอกของงานเลยที่ผมจะแนะนำสมุนไพรตัวนี้ครับ ตัวของ ขมิ้นครับอันนี้ผมไปซื้อมานะครับผมเป็นรูปแบบนี้นะครับเพื่อนหาเนี่ยเป็นขมิ้นผงครับผมขมิ้นเนี่ยจะดีมากเลยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยขมิ้นเนี่ยก็เป็นสมุนไพรอยู่แล้วนะครับที่เราจะรู้จักกันว่าขมิ้นเนี่ยอยู่กับเราเนี่ยมานานแล้วนะครับแล้วก็มีสรรพคุณเยอะมากนะครับจะใช้ กินก็ได้นะครับและก็มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง นะครับ บี สาม นะครับผมแคลเซียมนะครับ ฟอสฟอรัสเนี่ยนะครับอันนี้ก็มีเยอะอยู่ในตัวนี้นะครับรวมถึงข้อมูลอื่นๆอีกนะครับในรูปแบบของเคอร์คิวมินนะครับเคอร์คิวมินเนี่ยนะครับเป็นตัวของ point หลักเลยนะครับเคอร์คิวมินเนี่ยสามารถที่จะบำรุงนะครับได้ทั้งใบนะครับได้ทุกส่วนของต้นไม้นะครับจะเป็นใบนะครับผมเป็นดอกเป็นต้นเป็นรากนะครับเคอร์คิวมินเนี่ยสามารถเข้าไปช่วยบำรุงตรงเนี้ยได้นะครับและเนื่องจากว่าสรรพคุณนะครับของขมิ้นเนี่ยก็คือเรียกว่าเผ็ดร้อนครับก็สามารถที่จะไล่แมลงเนี่ยได้ดีและที่ผมอยากแนะนำครับก่อนที่จะเข้าข้อมูลครับที่วันนี้เนี่ยนะครับผมอยากแนะนำเนื่องจากว่าเราใช้เป็นรูปแบบของอินทรีย์นะครับหรือว่าใช้วิธีการปลูกแบบเน้นแบบวัสดุธรรมชาติที่สุดนะครับหรือเรียกว่าทำเองปรุงมือเนี่ยนะครับผมจะแนะนำก่อนว่าในสูตรนี้ที่ผมแนะนำมาหลายๆสูตรนะครับคือเราใช้สูตรหนึ่งแล้วเนี่ยแมลงบางทีเนี่ยมันดื้อครับผมมันก็จะกลับมาอีกนะครับเราก็ใช้สูตรเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเริ่มจากเบาก่อนนะครับในสูตรแรกที่ผมเคยแนะนำไปก็คือสูตร ปุ๋ยเปลือกไข่นะครับสูตรสองเนี่ยเป็นสูตรรูปแบบของการฉีดพ่นนะครับผมและสูตรสามเนี่ยนะครับก็เป็นสูตรเผ็ดร้อนไล่ระดับไปเลยครับเราเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆนะครับพอมันเจอนะครับจากเบาๆนะครับเริ่มมาเป็นกลางนะครับแล้วก็สูตรแรงนะครับแต่ทุกส่วนเนี่ยนะครับผมก็จะแนะนำในวัตถุดิบหลักๆเนี่ยนะครับอย่างตัวของสารจับใบก็แนะนำเป็นใช้นมจืดนะครับจะได้ไม่มีปัญหาด้วยนะครับและใช้บำรุงใบเนี่ยได้ดีนะครับและถ้าเราใช้รดดินก็ปรับสภาพดินได้ดีด้วยครับผม แล้วนี้ปะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูข้อมูลกันต่อเลยครับผมไปเลย และมาครับในส่วนนี้นะครับผมที่ผมจะแนะนำวัสดุหลักเลยนะครับจากตัวเมื่อกี้ก็คือขมิ้นนะครับในตัวที่หนึ่งนะครับผม สองครับในตัวนี้ครับ กะปินะครับเรามาเพิ่มในตัวของไตรโคสารให้กับต้นนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับวิตามินนะครับในตัวของการทำดอกเนี่ยนะครับผมให้ติดดอกง่ายนะครับผมดอกไม่หลุดนะครับให้สามารถให้ทำให้ช่วยได้ดีนะครับผม เกลือครับผม และ สุดท้ายนี่นะครับสำคัญ เป็นน้ำซาวข้าวนะครับผมอันนี้เนี่ยใช้ประมาณสองลิตรนะครับผมและนะครับในวันนี้นะครับผมจะแนะนำครับเป็นข้อมูลนะครับเป็นความรู้ครับเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆนิดนึงครับเนื่องจากว่าตอนนี้จะมีคำถามถามกันมาเยอะมากครับในเรื่องของการปลูกเนี่ยผมจะเพิ่มเติมครับเนื่องจากตอนนี้จะมีปัญหาเรื่องของต้นแคะแก่นนะครับผมต้นไม่โตบ้างนะครับหรือมีปัญหารูปแบบของการปลูกเพราะช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงเรียกว่าช่วงหน้าฝนและการดินก็จะชื้นนะครับจะมีปัญหาเนี่ยเรื่องของรากเรื่องของดินของเชื้อราหรือของแมลงกัดค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ผมนะครับแถมนะครับให้เป็นให้เป็นข้อมูลนะครับให้เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆนิดนึงครับในส่วนของการปลูกเนี่ยผมอยากเพิ่มเติมก่อนจากที่ผมเห็นนะครับหรือพบเจอหลายๆเคสแล้วกันนะครับหรือเพื่อนๆจะทราบกันดีนะครับจะเห็นที่เราจะเห็นกันก็คือหนึ่งก่อนที่จะเป็น point หลักก็คือขาดการพรวนดินครับในการพรวนดินที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้นะครับวิธีการปลูกกล้าให้ต้นเนี่ยไม่ยืดหรือว่าสูงแบบชะลูดเราเนี่ยเอาสูตรนี้ไปใช้ได้นะครับแต่ในการพรวนดินเนี่ยผมอยากแนะนำก่อนว่านะครับวัสดุเนี่ยนะครับเราจะไปซื้อเป็นไม้พรวนดินนะครับเหล็กแทงพรวนดินมาก็ได้ เนื่องจากว่าบางทีเนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะกังวลนะครับหลายท่านนะครับผมเข้าใจนะครับว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะกลัวไปโดนรากนะครับแล้วกลัวจะเป็นอะไรหรือว่าต้นมันจะตายผมนะครับอยากให้คำยืนยันกับเพื่อนๆอีกหนึ่งครั้งครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการโดนรากเนี่ยนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นไม่มีปัญหานะครับต้นเนี่ยยังสามารถยืนต่อได้ผมอธิบายแบบนี้นะครับอย่างที่ผมเนี่ยจะทำบ่อยๆนะครับเวลาผมแทงแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนยังไม่ชัวร์เนี่ยแทงไปอย่างเดียวก็ได้นะครับเพื่อให้อากาศเนี่ยนะครับและให้รากเนี่ยได้มีการเดินได้ดีนะครับอากาศเข้าไปในดินด้วยนะครับที่มันชื้นๆอยู่เนี่ยจะได้มีการระบายอากาศออกมาแล้วสมมติลองนึกภาพตามผมนะครับถ้าสมมติว่านี้ต้นอยู่แบบนี้นะครับ พอเพื่อนๆเนี่ยแทงเข้าไปใช่ไหมครับ เราสมมติผมงัดด้วยแล้วกันปุ๊บต้นเอียง นะครับพ่อนะครับผ่านไปหนึ่งคืนเนี่ยนะครับสมมติเราลดพรวนดินเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราลดน้ำดินจุบลงไปนะครับพอยิ่งต้นยิ่งขยับหนึ่งครั้ง ทำให้รากเนี่ยครับแทงออกมานะครับพอต้นจะขยับครับ เนี่ยครับต้นรากก็จะแทงยึดนะครับ และต้นก็จะดันนะครับ สมมติถ้ามันล้มอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ รากก็จะแทงด้านนี้นะครับปุ๊บแล้วก็ดันต้นกลับมานะครับ แล้วบางทีเนี่ยต้นก็จะโค้งกลับมาด้วย แล้วมันก็ทำให้ต้นเนี่ยแข็งแรงนะครับผมใช้ฟิลเหมือนกับการที่เราใช้พัดลมเป่า แต่พัดลมเป่าเนี่ยจะทำข้างบนนะครับ พอยิ่งเป่าเนี่ยนะครับรากก็ยิ่งแทงนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ใช้วิธีเดียวกันครับ แต่การพรวนดินเนี่ยผมให้คำยืนยันกับเพื่อนๆก่อนว่าตรงนี้ปลอดภัยครับ แล้วมันทำให้เราเนี่ยต้นเนี่ยไม่แคะแกนด้วยนะครับ และต้นก็จะเริ่มฟื้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ย้ายดินก็พรวนดินเพิ่มนะครับ ให้ดินใต้ดินเลยนะครับ มันได้รับอากาศบ้างนะครับ บางทีเนี่ยรากไปไม่ถึงดินแน่นมาก รากก็แทงไปไม่ออกนะครับ ทำให้ต้น ยืนหรือต้นแคะแกนยืนต้นตายบางทีก็ผลิตดอกเลยทั้งๆแบบนั้นนะครับ มันก็มีหลายกรณีหลายเคส อันนี้ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปพัฒนาเอาไปปรับปรุงนะครับ เกี่ยวกับวิธีการปลูกของเพื่อนๆแล้วกันนะครับ เอาไปเรื่อยๆผมมั่นใจว่าเหมือนเดิมครับ ยังไงวันนี้ลองครับสักครั้งหนึ่งครับเพื่อนๆลองพรวนดินแทงไปเลยผมมั่นใจไม่มีปัญหาแน่นอนครับ เราไปดูวิธีการทำกันเลยครับผม ผงขมิ้นครับหนึ่งช้อนชาครับผม ต่อน้ำสองลิตรนะครับผม
I'm at the supermarket. I'm at that soupy market. And I forgot my shopping list, shopping list, shop. Forgot my shopping list and I don't know quite what to buy. Don't know what to buy. Guess I'll buy everything. Gonna buy it all.
กะปิครับ หนึ่งช้อนครับผม
Go ahead now. Gonna buy that. Gonna buy the potato, buy that muesli, buy the papaya, buy it all. I'm gonna buy this, gonna buy that, gonna buy that. There's that candy. Gonna play that candy. I'm gonna play that monkey with my candy. I said, look at me, I'm playing candy. I'm playing candy. Oh, wait, wait, wait.
และครับในตัวของกะปิเนี่ยไดโคซานเนี่ยนะครับก็ดีนะครับมีฟอสฟอรัสด้วยนะครับก็เหมาะในช่วงของการทำดอกนะครับหรือในช่วงของการผลิตใบเนี่ยตรงนี้เราสามารถที่เอาไปช่วยนะครับผมในการป้องกันได้นะครับหลายๆสูตร save เอาไว้ครับผม
Looking for that goddamn schmutt.
และต่อไปครับเครื่องดื่มชูกำลังอันนี้สองฝา
Potato. Need to get the goddamn schmutt. I said I found it. Found it. God. Woo!
เกลือครับหนึ่งช้อน แล้วก็นะครับในตัวของนมเนี่ยนะครับเราเนี่ยใช้นะครับในรูปแบบของการที่เราจะฉีดใบอันเนี้ยถ้าเราจะใช้แล้วนะครับมาฉีดพ่นใบเนี่ยนะครับเราใช้สองฝานะครับฉีดเหมือนเดิมนะครับในสัดส่วนการใช้ก็คือสามวันหนึ่งครั้งอาทิตย์ละครั้งนะครับผมหรือฉีดทุกวันก็ได้นะครับจนกว่าแมลงเนี่ยจะหลุดไปนะครับแล้วเราก็เว้นระยะนะครับผมถ้าจะนำเนี่ยไปราดดินเนี่ยก็ไม่ต้องใส่นมนะครับผมเอามาใส่ปุ๋ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผม
I'm at the supermarket. I'm at that soupy market. And I forgot my shopping list, shopping list, shop. Forgot my shopping list and I don't know quite what to buy. Don't know what to buy. Guess I'll buy everything.
ผม
Ha! Gonna buy it all. Go ahead now. Gonna buy that. Gonna buy the potato. Buy that music. Buy the papaya.
เสร็จแล้วครับผม
Buy this. Gonna buy that. Gonna buy that. There's that candy. Gonna play
วันนี้ครับเพื่อนเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปฉีดได้เลยสัดส่วนนะครับผมในการฉีดพ่นนะครับถ้าเป็นฟ็อกซี่เนี่ยก็คือเรียกว่าสัดส่วนครึ่งต่อครึ่งได้เลยนะครับน้ำครึ่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็สมุนไพรตัวนี้ครึ่งหนึ่งนะครับบวกนมจืดนะครับอีกสองช้อนครับผม
Okay, milk, milch.
นี่ครับ น้ำครึ่งหนึ่ง
Thank you. Looking for the schmut. Looking for that goddamn schmut. Need to find it.
เราเนี่ยนะครับใส่นมครับแต่ถ้าเป็นรูปแบบของสมมุติแบบว่ายาแรงเลยเนี่ยก็คือซันไลท์นะครับแต่ก็อันตรายกับใบนะครับค่อนข้างจะมีปัญหานะครับผมนะก็มีปัญหากับใบด้วยนะครับก็อันตรายก็เลยไม่ได้ใช้เปลี่ยนเป็นนมเป็นสารจับใบที่ค่อนข้างจะ work นะครับหรือค่อนข้างที่จะดีมากเลย
I found it! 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 Oh yeah!
ครับผมอันนี้ก็เสร็จแล้วนะสำหรับการฉีดใบนะครับในช่วงของการฉีดเนี่ยผมก็แนะนำเช่นเคยนะครับก็คือในช่วงของช่วงเย็นนะครับผมก่อนพระอาทิตย์ตกนะครับตอนช่วง
I'm at that supermarket.
แมลงจะออกตอนคืนเนี่ยเราก็ฉีดกันเอาไว้นะครับหรือถ้ามีเนี่ยเราก็ฉีดไปเลยนะครับเดี๋ยวแมลงก็เริ่มหนีนะครับหรือว่าไข่มันเริ่มฝ่อไล่ออกมาไปเองนะครับผม
What to buy?
มาแล้วมาดูในตัวของวิธีการราดดินนะครับผมใช้ยังไงยังไงนะครับผม นะครับอันนี้เนี่ยผมก็จะทำในแปลงคะน้านะครับตัวอย่างให้เพื่อนดูอันนี้ดินที่เพื่อนๆเคยเห็นเนี่ยดินทำใบนะครับดีมากเลยอันนี้จะทำดอกก็ได้นะครับเพราะว่าผมใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันก็มีสารอาหารค่อนข้างครบถ้วนอยู่แล้วนะครับผม แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ครับใบสวยนะครับมาเดี๋ยวผมทำให้ดู นะครับเพื่อนๆได้ผงมานะครับก็เอาผงขมิ้นปอกสดๆออกมาเลย นะครับแล้วก็โรยไปเลยนะครับ แล้วก็ปุ๋ยเปลือกไข่ของเรานะครับ ถ้าเป็นไข่เฉยๆเปลือกไข่เฉยๆนะครับ เกลือ ผงชูรสก็ได้นะครับ แล้วเราเพื่อนก็เอามาโรย แต่ของผมเนี่ยมีถ่านด้วย เสริมคาร์บอนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำทั่วๆนี่ทำตัวอย่างให้เพื่อนดูก่อนนะครับ แล้วก็คลุกไปเลยนะครับ ถ้ามีเหล็กพรวนดินแล้วก็พรวน นะครับ พอพรวนเสร็จใช่ไหมครับ เพื่อนก็เอาน้ำ ของเราเนี่ยนะครับมานะครับ อันนี้ไม่ต้องผสมแล้ว แล้วก็ราด เรียบร้อยครับผม ก็เสร็จ ทุกคนครับผม มือเหลืองเลยครับผม เรียบร้อยครับผม แล้ววันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเสร็จแล้วครับ เราอยากจะนำเอาไปเก็บไปใช้งานในครั้งต่อไปเนี่ย ก็ใส่ขวดครับผมไปแช่เย็นนะครับ แต่สัดส่วนเนี่ยผมแนะนำก่อนว่าน้ำสองลิตรเนี่ยมันจะได้ไม่หนักไปนะครับ บางอย่างที่ผมเรียนแจ้งเสมอนะครับ บางอย่างเนี่ยใช้เยอะไปก็ไม่ดีนะครับผม และในคลิปต่อๆไปครับผม เดี๋ยวผมจะมาแนะนำครับในสูตรเรื่องของการขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถนำไปใช้เรียกว่าแบบสดละกันนะครับ เอาไปใช้เองได้ด้วยนะครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยก็ประสิทธิภาพเนี่ยดีมากเลยนะครับ กับต้นกัญชาเนี่ยครับ ช่วยดูดซับสารอาหารเนี่ยได้ดีมากเลยครับผม และครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจครับ ขอบคุณนะครับทุกการกดไลค์ครับของเพื่อนๆครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับที่ทำนะครับ ให้สามารถเนี่ยเรียกว่าเอาปัญหานะครับหรือเอาข้อมูลของเพื่อนๆเนี่ยมาต่อยอดนะครับทำเป็นคลิปต่อไปให้กับเพื่อนๆเนี่ยเป็นข้อมูลต่อไปได้ด้วยนะครับ และถ้าชอบนะครับคลิปดีๆแบบนี้นะครับผมเพื่อนครับก็สามารถที่จะกดไลค์ได้ครับ กดแชร์ได้เลยครับผมแชร์ให้กับเพื่อนๆต่อไปครับนำไปเป็นข้อมูลนะครับ เตรียมพร้อมครับสำหรับกฎหมายที่กำลังจะเกิดขึ้นครับผม และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆสนใจครับสินค้านะครับของรู้ยังสายเขียว Go and Seed ครับในหนึ่งวันนี้ครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับและสินค้าที่เรามีการเรียกว่า collab ด้วยนะครับในสินค้าแรกก่อนเลยนะครับก็คือรูปแบบของกระดาษนะครับยี่ห้อพันลำครับผมในนี้เนี่ยสามารถที่จะ inbox นะครับหรือแคปหน้าจอนี้ก็มีสิทธิ์ราคาพิเศษนะครับหรือเข้าไปทางที่เพจของพันลำเองได้เลยนะครับและวันนี้ครับสำหรับคู่มือการปลูกเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องไปลองผิดลองถูกนะครับนะข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับรวบรวมครับจากประสบการณ์เนี่ยเรียกว่าทั้งหมดนะครับครบทุกขั้นตอนแบบละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการกำจัดศัตรูพืชนะครับสารอาหารที่จำเป็นครับขั้นตอนการดูแลไปจนถึงการฝัดการบ่มการตากแห้งครับทั้งหมดเนี่ยรวมอยู่ในเล่มเดียวครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยอ่านและเข้าใจง่ายแน่นอนครับวันนี้ราคาพิเศษนะครับหนึ่งเล่มนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเพื่อนๆฟังไม่ผิด หนึ่งพัน สองพัน เราไม่ขายเราขายเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับและพิเศษเข้าไปอีกนะครับสำหรับสมาชิกนะครับถ้าสนใจรูปแบบของปุ๋ยนะครับของ Go and Seed เนี่ยนะครับสามารถนะครับที่จะ inbox เข้ามาได้นะครับตอนนี้ราคาพิเศษนะครับหนึ่งขวดเนี่ยนะครับราคา แปดสิบเก้า บาทครับแล้วก็เซตที่สองนะครับปุ๋ย Go and Seed เนี่ยสามขวดครับผมและในเซตที่พิเศษสุดเลยนะครับผมเซตสามนะครับปุ๋ยนะครับผม Go and Seed เนี่ยห้าขวดนะครับในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็แถมฟรีครับคู่มือการปลูกนะครับผมกัญชาในบ้านเนี่ยให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับเพื่อนๆไปด้วยนะเข้ากลุ่มปุ๊บอ่านได้เลยครับผมและนะครับสำหรับเพื่อนๆสนใจนะครับก็กด inbox เข้ามานะครับทำตามขั้นตอนครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับผมผมนะครับผมอาร์ตนี่ครับแอดมินเพจรู้ยังสายเขียวครับการตลาดออนไลน์สไตล์ New Normal ครับก็ขออวยพรให้กับเพื่อนๆนะครับผมคิดอะไรครับก็สมปรารถนาจับอะไรนะครับก็เป็นเงินเป็นทองไม่เจ็บไม่จนนะครับผมร่ำรวยความสุขตลอดไปครับสวัสดีครับ
Looking for the schmut. Looking for that goddamn schmut. Need to find it so I can make a little baked potato. Need to get the goddamn schmut. I said I found it. Found it. God. Woo!